มาครับ เจ้าปื้มลาเวนครับรอบนี้โชว์เวสเกอร์ครับ ของหน้านี้กดไปเจอแฮก ให้น้องกดใหม่ครับสองเกม ไม่ได้ให้น้อง report ด้วยไอ้เหี้ยลืม
อุ๊ย
วิ่งกันให้ว่อน วนรอบนี้ <laughs> วนรอบไหนก็โดน แบก เก่งแค่ไหนเจอด่านส้นตีนนี่ก็เท่านั้นครับ <coughs> ช่วงที่ด่านนี้มาแรกๆมาขึ้นมาแรกโคตรโหดนะบ้านใหญ่หน้าต่างสองฝั่งอ่ะ บ้านใหญ่ข้างบนจุกเด็กสองฝั่งโคตรทุเรศเลยนะช่วงแรกๆอ่ะเหี้ยจริงนะ นานวันนานวันยิ่งแย่ยิ่งแย่ อุ้ย ปั่นพัง แล้วแม่งเอาสุด โดดละ เอาก่อนหนึ่งที แข็งก่อนแรกกันหนึ่งที ตาย ไอ้เหี้ยไม่ล้ม จะไปไหนได้อ่ะ มีไม้อยู่เพื่อนไม้คอมแมปอ่ะนู่นน่ะไม้ข้างหลังอ่ะเล่นดิ <laughs> เฮีย
Do you actually think you could defeat me?
มีก็เหมือนไม่มีอ่ะไม้คอมแมป โอ้โหเป็นตัวเลย ตัวเองตัวเอง อือหือ น่าจะโดนนะรอบนี้ เฮ้ย โอ้โหเหี้ย
อะไม่โดนเฉย
Too bad you won't make it much further.
เรียบร้อย ยังลงล่างหนึ่ง เอา
I expect
ไม่เจ็บ จุกเด็ก จ้าเอ๋ตัวเอง
Poor performance indeed.
เวลาน้องมันเล่น killer มันอย่างเงี้ยผมเจอก็อย่างเงี้ยน้องมันไม่ซ้ำไม่อะไรเลยนะมันก็ไล่เล่นของมันไปเรื่อยไล่เจอใครก็ไล่ไล่ไล่ทุกคนน่ะ แล้วผมเจอก็เล่นอย่างเงี้ยครับน้องอ่ะ อันนี้ไม่เข็ด ลายเดิมเลยไม่เข็ด ไม่เข็ด
Playtime is over.
ยังวนอยู่ โดนแล้วไม่เข็ดยังวนอยู่ เครื่องบนขวาบน ช่วยแล้ว สามหน่อยไหม นี่อ่ะ รอบดีๆอย่างนี้มีที่มีที่ไหนไม่มีหรอกมีที่ Dead by Dead by Daylight เกมเดียว รอบโคตรโหด รอบนี้ ไอ้เหี้ย
อุ้ยอ่ะฮะ
ทำไมแหลกวะ
ไม่ทำไมมันนี่เนี่ย อุ๊ย
ไม่กล่อง
You disappoint me. Is that the best you've got?
ขาวขาวแท้ไม่คุ้ม เกิดต้นตีน นี่มันไม่ซ้ำเดี๋ยวไหวอ่ะ มันไล่ต่อเลย มันไล่คนอื่น ไม่ซ้ำหน่อยเหรอ บ้านมา เสาขาวนี่ไม่ได้ใช้ ว่าน่าจะเสร็จว่าเครื่อง เฮ้ย เฮียแข็งเลยอ๋อเนี่ยคนมันแข็งสองคน โอ้โหสัตว์ชุนจัดเลยช็อตนี้
I'll see you dead.
แม้เวลามันเล่นเป็นชิวๆอย่างเงี้ยปื้มอ่ะผมเจอมันก็เป็นอย่างนี้บ่อยไม่ค่อยซ้ำครับ มันก็เล่นชิวๆมันรอดก็รอดอะไรอย่างเงี้ย คิดเล่นคิดมากก็เหนื่อยนะเล่นปกติชิวๆเลยอย่างงี้มันเลยดีกว่า ช่วยแล้ว เปิดแล้ว มันเปิดออกเลย โซโล่กูไม่จำเป็นต้องช่วยก็ได้ แตกหนึ่ง
You will not
เฮียคาดออกประตูเลย
Let's finish this.
โอเคครับเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปเดี๋ยวผมนำน้องว่ามีตัวอะไรอยากเล่นเปล่า มีตัวอะไรอยากเล่นไหมถ้าไม่ใช่เวสเกอร์มีเปล่าเล่นตัวนั้นก็ได้นะอยากเล่นตัวอะไรเล่นเลย
เออ
ไม่ต้องเวสเกอร์ก็ได้ตัวอะไรก็ได้เล่นเลยอยากเล่นตัวอะไรเล่นเลย
ได้ครับพี่ได้ครับ
มาครับเกมที่สองของเจ้าปื้มนะครับลาเวนนะรอบนี้ให้น้องน้องไม่ไม่ กลัวน้องมันเบื่อก็เลยให้น้องเล่นตัวอะไรน้องเล่นน้องเริ่มเล่นเล่นเป็น demo นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดู demo น้องโอ้โหด่าน เกิดนู่นน่ะลานจอดฮอ อืม ตับบิน มาเล่นตรงนี้เหมือนตายอ่ะทุกคนทุเรศไอ้เหี้ยลอก โอกาสโดนแม่งสูงอยู่แล้วตรงเนี้ย พับก็โดนไม่พับก็โดน รอย เป็นตัวที่เก่งนะแต่คนไม่ค่อยเล่นกันเหมือนกันเดโมน
อืม
คนไลค์ว่ะ กดไลค์ใช่เลย ไลค์ หมดแล้วตรงนี้ไหม ไม่เหลือแล้ว ปั่นไฟกันไวจัดเลยนะ อืม ที่เหลือสองเครื่อง ต้องไหนต้องไบ
ปั่นไวจัด
ฮิบิ ลิบิลี่ฮิบิลี่ แต่แม่ก็ตัวพวกตีป่วนอะพวกวินวอล์กแบบป่วน ถ้าได้ด่านพวกนี้ได้ยิ่งดีครับ วินวอล์กอะ
โหวิ่งไปเลย อืม
ดีนะวินวอล์กได้ดาบคนเนี่ยทุกคนแล้วปวดเนาะ ฉีกกันจะพังเลยวะ ฉีกกันพังเลยวะ มีไม้รับ ไม้เซฟอีก ขึ้นไปกันหน้าต่างหายไหมเนี่ย เอาขวาโดดลงล่าง
โอ้โหปั่นไปจัด
บ้านวายจริงอ่ะ
เนี่ย ซื้อแดนมังกร
มาเวลาเล่นเสือไม่เจออย่างงี้บ้างวะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้โหแม่ โดนเลย
มันจะมันเปิดเลยว่ะไอ้เหี้ย ไม่ต้องเก่งนะลากโซนให้ได้ ลากโซนให้ได้
อุ๊ปส์
ไล
เรียบร้อย
ไรเนี่ย
หวานหวานครับรอบสี่นะ
<laughs> ชิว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 
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฝากช่องทางติดตาม stream น้องไว้ในในคำอธิบายแล้วกันทุกคนฝากติดตามน้องด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคโอเค
ฝากกดฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ